สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ D-Max 2020 นะครับ มาติดเป็นโรลบาร์ตรงรุ่นนะครับ คันนี้สีบรอนซ์นะครับ เราเคยถ่ายสีส้มกับสี เทาเข้มไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากดูตัวอย่างนะครับ จะได้มีตรงสีเลยนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูเกือบทุกสีเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ จะคล้ายตัวของ X Series ตัวใหม่ของ D-Max 2020 มากๆนะครับ เนี่ยครับติดออกมาแล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับ เก็บรูปนะครับ เข้ารูปมากๆนะครับ เป็นของ Carryboy เลยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ สีนะครับใช้ระบบ 2K ครับ เป็นงานไฟเบอร์นะครับ ก็จะ สวยนะครับ เก็บงานดีนะครับ แล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราดูตรงกลางนะครับ ก็จะมีตัวของไฟเบรกให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับแทนไฟแทนหัวเก๋งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการยึดแบบนี้นะครับ4จุดนะครับ1แล้วก็2 3นะครับ แล้วก็4นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ภายในจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับข้างๆนะมองมุมข้างก็จะออกมาประมาณนี้ X Series มากๆครับ ถ้าใครชอบนะ ตัวนี้ติดได้เลยนะครับ เหมือนมากๆครับ แล้วติดสติกเกอร์ เสริมนะครับ ก็จะได้ใกล้เคียงมากๆครับ เนี่ยครับ ออกมาเวลาเราอยู่บนท้องถนนก็มุมประมาณนี้ครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ลูกค้ามาติดเป็นตัวของกันสาดและเบ้าเพิ่มลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นทั้งครอบและเบ้านะครับ เพราะว่า ครอบนะครับของเดิมๆของรถนะครับ เป็นสีตัวอ๋อเดิมๆของรถนะครับ มีแต่ ตัวนี้นะครับ แล้วเรามาติดตัวนี้เพิ่มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ